กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Bleach Immortal Soul นั่นเองครับ อยู่เซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบสอง นะ เป็นเวอร์ชันสายฟรี ซึ่ง x7game เนี่ยให้บริการทั้ง สอง เกมเป็นเวอร์ชันสายฟรีแล้วก็สายเติมที่ผมเอามาเล่นในวันนี้เนี่ยก็คือสายเติมครับเซิร์ฟเวอร์ที่ ยี่สิบสอง เปิดเมื่อวานนี้ใครอยากจะตามมาก็สามารถตามมาได้แล้วก็แจ้งหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ในกิลด์ผมแล้วให้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยนะครับผมหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นอ่าชื่อภาษาอังกฤษก็ได้เป็น ที เอช ด้านหลังให้ผมรู้ว่าเออนี่คือคนไทยผมจะได้แบบไม่ได้เตะออกมาจากกิลด์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านี่เห็นไหมผมก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องโถงทีมใช่ไหมก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมเป็นกิลด์ BLACKLiSTs S วัน แบบนี้เนาะซึ่งใครที่เป็นภาษาจีนเนี่ยผมก็จะไล่เตะแล้วก็เอาพยายามเอาคนไทยมาให้หมดนี่อันนี้คนไทยไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็คือเก็บเก็บไว้ก่อนนะครับผมแต่ถ้าการโดนเตะจริงๆเนี่ยให้ตั้งชื่อแบบนี้มี ที เอช ด้านหลังก็จะได้แบบว่า save การโดนเตะได้มากยิ่งขึ้นอันนี้แจ้งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ากิลด์ผมแล้วเอาล่ะทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยใช้ทำอะไรในประจำวันเนาะซึ่งตรงนี้หกร้อยสี่สิบแปดหยวนผมจะเอามาซื้อ หนึ่งพัน คูปองครับจริงๆมันจะให้จ่ายเพิ่มประมาณยี่สิบห้าบาทอ่ะผมก็จ่ายไปเนื่องจากอ่าเรามีหกร้อยสี่สิบแปดหยวนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเป็นสายฟรีเราก็ใช้ตามนั้นไปถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากเป็นสายเติมอีกสักนิดหน่อยนะครับผมแลกหกร้อยสี่สิบแปดหยวนเป็น หนึ่งพัน คูปองก็ได้ครับและอีกอย่างเนี่ยไอ้ หนึ่งพัน คูปองตรงนี้มันสามารถเก็บได้ครับผมมันไม่หมดอายุนะเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปที่ร้านค้าก่อนมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ่ะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าไม่ใช่ร้านค้านี้อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าขายของเฉยๆอ่าเติมเงินนะครับผมโอเคแล้วก็คูปองเงินสดครับเห็นไหมผมได้มาเป็น หนึ่งพัน หยวนอ่ะเศษของเมื่อวานอีกสามสิบสี่แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอ่าเป็นสายฟรีต้องซื้อให้หมดภายในวันนั้นเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันจะมีการรีทุกวันเนาะไอ้หกร้อยสี่สิบแปดหยวนไม่สามารถเก็บได้แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเติมเพิ่มอีกยี่สิบห้าบาทเป็น หนึ่งพัน ก็จะเก็บได้แบบนี้แล้วผมเนี่ยก็เอาไปซื้อตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมรายเดือนไหนอยู่ไหนวะเนี่ย ขออนุญาตดูก่อนจำไม่ได้อ่ะนี่บัตรรายเดือนตรงนี้นะครับผมก็ซื้อทั้งสองอย่างไปเลยก็จะสามารถรับได้ทุกวันเอาจริงพลังมันไม่ได้เติบโตในวันแรกหรอกแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปนานๆอ่ะไอ้แพ็คพวกนี้ครับมันจะคุ้มค่ามากที่สุดอันนี้ผมก็จัดไปก่อนเลยครับแล้วก็จะมีแพ็คตรงนี้อีกนะครับผมที่ผมจัดไปมันก็จะทำให้เคลียร์ด่านหลักอ่ามันทำให้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะก็จัดไปประมาณสิบแปดหยวนเองก็ได้มาสามสิบวันแล้วก็ไอ้แพ็คฤดูกาลเนี่ยเก็บไว้ก่อนครับรอเราทำฤดูกาลใกล้จะเสร็จค่อยปลดมันนะแล้วก็แพ็คเติบโตนะครับผมตรงนี้เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินถ้าเกิดว่าเฮ้ยอ่าเหรียญหยกเราไม่พอตอนนั้นนะครับผมก็มาจัดได้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหยวนเองมันก็คือฟรีนั่นแหละนะครับผมเราอยากจะซื้อวันไหนก็ได้อ่ะแล้วก็สงครามคำสั่งใช่ไหมตรงนี้ก็ค่อยซื้อทีหลังเอาจริงอ่ะผมอยากให้ทุกคนผ่านทั้งหมดก่อนไอ้แพ็คประเภทนี้แล้วค่อยกดซื้อครับมันถึงจะคุ้มค่าเนาะถ้าเกิดว่าเราไปปลดตอนแรกๆเราได้ของกากๆกว่าจะไต่ไปถึงนู่นถึงนี่โอ้โห เก็บไว้เถอะไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นการเติมเงินสดนะครับผมเติมเงินจริงๆเข้าไปนะแล้วเราเนี่ยก็จะได้เป็นคูปองเอาไว้แลกซื้อได้อ่ามีเหรียญหยกแบบคูณสองเอาจริงๆไม่แนะนำครับเอาไว้ซื้อในช่วงกิจกรรมกันดีกว่าตรงนี้ก็เหรียญอะไรวะเนี่ยแพ็กเกจรายวันผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยตรงนี้แนะนำเลยนะครับผมพวกเศษแดงอ่ะเศษแดงเราสามารถเอาไปอัพตัวละครได้ทุกตัวเลยโอ้โหอันนี้หนึ่งร้อยการสุ่มนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มใครจะซื้อเก็บก็ได้แต่ตอนนี้คือมันช่วงเวลากิจกรรมไอเซนไงผมก็ไม่อยากพลาดครับไอเซนเนี่ยอยากจะปั้นให้มันสุดๆไปเลยสามารถมาซื้อได้ครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเน้นเศษแดงถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะทีนี้เราไปดูในกิจกรรมกันดีกว่านะตอนนี้มีทางด้านของกิจกรรมไอเซนมาผมไม่อยากให้พลาดครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมองหาตัวละครสักตัวเนี่ยเอาไอเซนให้มันจบๆก่อนนะดาวยิ่งเยอะยิ่งดีไอ้นี่แม่งตัวโกงตัวบั๊กเลยแหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มไอเซนกันตอนนี้ก็จะเป็น สองพัน หยกครับแต่ว่าเราเนี่ยจะเอาในพวกแพ็คนะครับผมนี่เราจะมาเติมหกร้อยสี่สิบแปดหยวนครับผมแล้วก็จะได้ วี ไอ พี มาด้วยอ่ากดซื้อไปครับผมมีคูปองอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามสิบสี่ ก็จะกดไปเลยครับปึ้งแบบนี้ อ่ะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็อะไร วี ไอ พี สิบเอ็ด นะครับผมสามารถกดซื้อได้อ่ะเดี๋ยวเราค่อยซื้อที่หลังนะครับผมเรื่อง วี ไอ พี เรามาเอาตัวนี้ก่อนอ่าหกร้อยสี่สิบแปดใช่ไหมเรายังเหลืออีกนะครับผมในวันนี้เราจัดไปแล้ว หนึ่งพัน คูปองก็จัดตัวนี้มาต่อครับบึ้งเข้าไปอ่ะเอาเป็นประมาณนี้นะครับผมซื้อในทุกๆวันเนาะแล้วก็กดสุ่มไปครับเรามาลุ้นกันว่าไอเซนโอ้โหกล่องแม่งโคตรขี้กากขี้เกลือเลยฮึบอ่ามาดีๆมาดีๆโอ้โหอันนี้เอาไว้ลงด่านนะข้าวปั้นก็ถือว่าดีครับได้อมยิ้มโลลิปป๊อปมา <laughs> โอ้โหอันนี้ไม่ออกเลยแม่งดวงโคตรหมาอืมออกสองทำไมไม่ออกสิบวะบางครั้งมันออกสิบนี่คุ้มมากเลยเอ้ยนี่อันนี้ดีนะครับผมสองกล่องเลยปึ๊บอุ้ยอันนี้สวยนะครับผมแต่ว่าก็ยังได้น้อยกว่าถึงแม้ว่าจะออกเยอะ <laughs> โอเคอันนี้ได้สิบสวยครับรอบละสิบก็ถือว่าดีนะโอ้โหอันนี้ออกน้อยว่ะถือว่าใช้ได้ครับนี่กล่องข้าวปั้นจริงๆอยากให้ออกกล่องข้าวปั้นมาเยอะๆเลยจะได้เอาไปใช้ลงพลังงานเลเวลจะได้ขึ้นไวๆโอ้อีกเป็นร้อยเลยนี่ว่ะรีบกดดีกว่าทุกคน <laughs> ไม่โคตรเยอะไปฮึบเมื่อวานนี้ผมไม่ได้กดเยอะมากนะเพราะว่าผมเอาไปซื้อแพ็คพวกรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเซิร์ฟมันอาจจะหมุนบ้างครับเพราะว่าในช่วงนี้เป็นเวลา สิบโมงเนาะก็อยู่ในช่วงเวลาเปิดเซิร์ฟใหม่นะเล่นไปนานๆเดี๋ยวเซิร์ฟก็คงจะเปิดอ่าลดลงมานะตอนนี้เปิดหูวันละห้าเซิร์ฟอะทุกคนไปเลือกเอาเลยอยากคุณอยากจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไหนอ่ะอือได้มาสิบครับสวยงาม ไอเซนอย่างเดียวครับตอนนี้ผมแบบอยากจะปั้นดาวแดงปั้นแบบแรงขี้แตกอะมาห้าโอ้ยขอรอบละสิบกล่องก็ไม่ได้นะอุ้ยอุ้ยหมดยมหมดแล้วเดี๋ยวเราไปรับของกันดีกว่ามาทีนี้เรากลับมาที่กิจกรรมไอเซนตอนนี้เราสุ่มไปหมดแล้วใช่ไหมเก็บไว้นะครับผมยังไม่อยากใช้หยกเอ้าทำไมหยกมันอ๋อเราไปอันนี้ใช่ไหมซื้อแพ็ค ลืมไปแล้วหยกโคตรเยอะเลยตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มอิจิโกะไว้กันต่อนะครับผมขออนุญาตแบบว่าอ่าไปเปิดนะครับผมอัพดาวไอเซนก่อนนี่อันนี้ก็เราได้มาแล้วระดับ ยู อาร์ ตรงนี้แจกฟรีอยู่แล้วอ่าทีนี้เราก็มาที่ไอเซนครับผมปึ๊บโอ้โหร้อยสามสิบเจ็ดเศษจริงๆอยากกดให้มันหมดให้แบบไอเซนตึงๆแล้วอ่ะ <laughs> มาเราค่อยๆกระดึบครับเราไม่ต้องรีบให้คนอื่นเนี่ยพลังนำไปก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยตามไปทีหลังก็ได้นี่มาแล้วครับผมไอเซนระดับห้าดาวอยากไปหกดาวว่ะหกดาวได้อะไรเนี่ยปลดล็อกใหม่ส่วนเศษสังเคราะห์นี้ก็ไม่พอครับมีอยู่สี่สิบเก้าเดี๋ยวเราค่อยไปจัดแพ็กกันต่อนะอันนี้เอาเป็นว่าเราเนี่ยใส่โค้ดเมื่อวานนี้ผมยังไม่ได้ใส่โค้ดเลยเนี่ยเนี่ยเล่นไปแบบธรรมดาเลยอ่าเดี๋ยวใส่เป็นตรงนี้นะครับผมหรือเปล่าวะหรือผมใส่โค้ดไปแล้วน่าจะยังไม่ใส่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูคูปองกันดีกว่าอ่านี้ไม่ใช่คูปองอันนี้ผมเติมเท่าไหร่วะเพิ่มเป็นแปดสิบบาทนะไอ้วันแรกอะ่ะผมเติมไปแปดสิบบาทก็เลยได้ไอ้หกสิบหยวนในทุกๆวันเพิ่มมาอีกเออนี่นะครับผมได้ตั๋วสุ่มมาหน่อยมาอิจิโกะไว้เราต้องเอามันจริงๆเราจะกดเพชรเพชรเปล่าวะ <laughs> อยากกดนะแต่ขอดองก่อนอ่าได้เศษมาด้วยนะจริงๆเราไปสุ่มไอเซนต่อเลยก็ได้นะวันนี้เอาสักหกดาวพอไม่ต้องทำต่อแล้วอ๋อนะครับผมตรงนี้ได้ยินแตงโมมาด้วยแต่มึงสิบเศษเนี่ยได้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> โอ้สิบเศษทำอะไรได้วะเนี่ยอ๋อเติมสะสมตรงนี้อ๋อเติมวันละ หนึ่งพัน คูปองก็ว่าอยู่เขาได้ไอ้นั่นมาจากไหนอะไอ้งินแตงโมอะโอเคเข้าใจแล้วเติมสะสมรายวันใช่ไหมอ่ะก็จะได้เป็นงินแตงโมมันแล้วแต่วันจะแจกนี่หว่าเมื่อวานนี้มันแจกเป็นกล่องไอเซนอืม เอาไงดีวะเราไปกดไอเซนสักนิดหน่อยดีกว่ามันใกล้จะหกดาวแล้วไหนๆก็ไหนๆไม่ดีกว่าเรายังไม่ได้รับของจากตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนเผื่อเราสามารถไปได้เราใช้เศษแดงด้วยเราไปห้าร้อยครั้งนี้เราได้ไอเซนอีกนะเนี่ยหนึ่งร้อยเศษจริงๆมันก็ กดอันนี้ไปก่อนนะครับผมเออ อุ้ยแบบ <laughs> มันง่ายจริงๆอ่ะทุกคนต้องลองมาเล่นดูนะแล้วจะติดผมไม่ได้ติดเลยมันแบบเราไม่เคยได้จับไอเซนไงแต่แบบโอ้โหแบบนี้แบบมันออกง่ายเกินอ่ะทีนี้เราก็เลือกเป็นไอเซนครับผมไอดีก็เลือกเป็นพัดไอเซนเลยครับผมจัดสุดครับผมโอ้เศษไม่พอขาดอีกสามไม่เป็นไรครับมีเศษแดงอ่ะเรามีขาดนิดหน่อยเราก็สามารถใช้ได้เอาสี่นี่หว่าแม่งนับเลขยังไงวะเนี่ยโคตรโง่เลย <laughs> โอเคนะครับผมได้มาแล้วปลดล็อกโอเค ยังมีอีกไหมยังมีอีกนะครับผมแปดดาวแล้วก็สิบดาวอีกเอ้ยค่อยๆไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องรีบแล้วก็ต่อไปครับตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาเลยอิจิโกะไว้ตัวนี้ผมก็อยากจะเก็บนะนั่งเล่นตอนเซิร์ฟเวอร์ไทยไม่สามารถจับต้องได้ครับตอนนี้ x7 เปิดมาแล้วก็ไม่สามารถจับต้องได้เนื่องจากอ่าก็เติมเหมือนกันตอนนี้เป็นเวอร์ชันสายฟรีแล้วเราก็จัดกันไปแบบเบิ่มๆเลยบึ๊บโอเคอิจิโกะเนี่ยจะได้มาทุกการสุ่มห้าครั้งห้าครั้งก็รวมๆแล้วเราต้องสุ่มเท่าไหร่วะหกสิบครั้งใช่ไหมได้ตัวหนึ่งตัวแน่นอนอ่ะประมาณนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
まゆり様、どちらへ？
อ่าได้มาแล้วครับแล้วก็เราต้องจัดแบบนี้เหรออิจิโกะขาดอีกเศษเดียวเหลือไว้ทำแพ้ซะอะไรอ๋อตรงนี้โอเคได้แล้วนะครับผมเก็บไว้แค่นี้พอเพราะว่าผมเอาไว้ปลดสายใยครับตัวละครที่ปั้นสุดเนี่ย รอนะครับผมตอนนี้เอาไอเซนให้มันจบๆก่อน <laughs> ตัวละครอื่นๆยังมีไออะไรนะยังมีน้องเนลอีกที่ผมจะต้องไปเก็บโอเคเอาล่ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยแนะนำให้ไปหาไอเซนพัทเนี่ยเอาแบบตึงๆไปเลยนะครับผมสายฟรีอย่างเรามีแค่ไอเซนพัทส่วนตัวอื่นเนี่ยอยากจะเก็บยังไงก็เก็บได้ครับเอาไอเซนพัทมาก่อนให้มันมาแบกเนาะดังนั้นใครที่ชอบ Bleach เทพมรณะอยู่แล้วเนี่ยนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเวอร์ชันสายฟรีแจกวันละหกร้อยสี่สิบแปดหยวนก็เท่ากับว่าเติมเงินวันละ สามพัน บาทคุณคงจะไม่เคยเติมใช่ไหมล่ะวันละ สามพัน บาทในทุกวันอยากมาลองเป็นสุลต่านมาได้ครับผมที่ x7game เลยนะและถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าเซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมเซิร์ฟเวอร์ที่ยี่สิบสองนั่นเองครับ